พรรคอนาคตใหม่แล้วคนหนึ่งอะดูดิฝั่งภาพ
อะไรวะ
ไปก่อวีรกรรมที่ไหนมาเยอะอย่างวะ
เออมันแดงแล้ววะเหี้ย
มันไปก่อวีรกรรมมาเยอะเว้ย
งานเริ่มเกม คืออุปนิสัยเหมือนในบีนั่นเองเอา
มัน
hard breach ไหมหรือเอาอะไรไหม
เอา EMP มาให้หน่อยดิถ้ามี
EMP โอเคกริมอ่ะกูยังยิงไม่ค่อยเป็นนะเนี่ยฝึกยิงกริมอะ
ไอ้เหี้ยบีมมีเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์
คนใส่แว่น
มึงลองปาข้างบนก่อนปาข้างบนก่อนไม่รู้มันอยู่ตรงไหน
ปาเลยไหม
อ้าวดับไปเรียบร้อยภารกิจเสร็จละ อ้าวไอ้เหี้ยไม่ติด
อ่ะ
เอาอีกทีดิ ปาข้างบน
เอาบนได้ไหม
เออ
ก็หลังเข้า
โอเคเปิดสำเร็จ
ตายสองละ
แพน
ทำไงสวย
โดนไปดิโฮมแลนเดอร์ ฮีแลนเดอร์ ฮีแลนเดอร์ไงไม่ใช่โฮมแลนเดอร์เอาอันเดิมมานะเอาอันเดิมมา
หนุ่ม โอเคอันเดิมหมดเลย
มึงเห็นระบบเกาะใหม่ยังบีไอ้เหี้ยถูกใจมากเลยวะ
เห็น
มาบอกลูกแม่งเลือด170เลยอย่างอะ
มาเจอที่กันที่เดิมไปตัน
โอเคมาแล้ว
อ๋อไม่มีว่ะกูเปิดได้เลยเปิดได้เลย
เอาตรงไหน
อ๋อ กูแพ้เลยนะ
ในข้างล่าง เออ
มา
อยู่ข้างล่างเหรอหรือบันไดกลาง
ใช่อยู่บันไดซึ่งมันลงมันขึ้นบันไดไหนก็ได้ระวังด้วย
เออ แม่งโผล่มาไปเลยที่กูยิงพอดีเป๊ะ
ว่าขึ้นบันไดกลางแน่เลยอยู่แบบข้างหน้าบันไดกลางเพื่อนมันเอาปืนพกยิงเล่นอยู่ไอ้
โอ้โห แว่นไม่กันกระสุนนะดิ
ไอตัวนี้น่าคุ้นๆไอ เอเลี่ยนนี่มันในจากเรื่องอะไรสักอย่างหนังสักเรื่องหรือเปล่ามันหน้ามันคล้ายๆกูไม่นึกถึงไอ้หนังเรื่องอะไรสักอย่างที่แบบเกี่ยวเอเลี่ยนมาอยู่โลกแล้วแม่งกลายเป็นเหมือนประชากรเราเลย
เรียน มอตี้ เออไอ้อันนั้นกูยังไม่ได้ดูเลยไอ้โซล่าทุกอย่างเห็นใน Netflix การ์ตูนกูชอบการ์ตูนลายเส้นแบบนั้นเนี้ย
อยู่ข้างล่างไหมเอ่ย
เดี๋ยวไปดูให้เอ้ยเจอข้างบนเหรอ
ไม่ได้อยู่ข้างล่าง
มันเล่นที่เดิมเหรอ อาฟิงโกลอน <laughs> ไอ้บีเจอคนไทยบีคุยกับเขาหน่อยดิ
รู้ได้ไงเป็นคนไทยวะ
มันพิมพ์แชทอะมันพิมพ์แชทลืมเปลี่ยนภาษา Really big fucking hole coming dry up ไปแล้วน้อง
วายปี ก็ไอ้เหี้ยมีดตบไม่ทัน <laughs> เหี้ยจะเอามีดตบมาเนี่ย
ตันกูแพ้น
มีไฟอยู่นะเต้นมึงเราไปยิงไฟจากข้างล่างได้นะมึงเอาลูกซองถือไม้มาวะ
เออกูดักอยู่
เออดี
อะไรอ่ะตกใจหมดเลยเหี้ย
กูคลั่ง
เหี้ยผมเอสกิดไอ้เหี้ย
ดูคิดแบบไม่อ๋อ
โอ้ย
เฮ้ย
มันเอาเม็ดพริกเจาะเว้ยเออ
แอชได้เลนหรือเปล่า
แฮดได้เลนไหมน่าจะไม่ได้เลนนะถ้าเราไม่ได้ขึ้นไปไม่น่ามีใครเลน
ไม่ได้เลนเลย
มันจะเป็นศิลปะวาดรูปอ่ะ
ไอ้เหี้ยฟิว ฟิว
ไอ้บีเดี๋ยวกูขึ้นไปเอง
มันเจาะแล้ว
ฟิวตาย อยู่สแตร์เหลืองนั่นแหละ ชิบหาย หาย ไอ้เหี้ยเอ้ยแม่งมาเป็นขบวนแกนไอ้เหี้ยสี่คนลงสไปโร่สี่คนลงสไปโร่ไปหมดแล้วบีสไปโร่หมดเลย เอาบีบอม
เมื่อกี้กูแปะเวลูซี่ไว้สองฝั่งซ้ายขวาสไปรัลเขามันคือมันต้องหันมายิงทั้งสองฝั่งไอ้เหี้ยมันเลยใช้เวลาสี่คนใช้เวลาสักพักกว่าจะเข้าซ้ายไปกัน เรานี้ว่าจะลอง
แม่งเลย ตัวหน้าสุดเสือกเป็นแบ็คเบียดเฮียกูโดนเลย
คนไทยฝั่งนู้นน่ะเออแก๊งคนไทย
เกือบแล้วกู
กูตายว่ะเธอไม้ครึ่งหลอดอยู่ library เข้ามาละ library ทางขวามึงไอ้ตาล
อุ้ยอีกแค่สามตัวล้มแล้วเธอไหม
เธอไม้
ล้มแล้วล้มแล้วกันเข้าไปยิงไม่ได้มันล้มอยู่
กูเจาะรูไว้อยู่อะดูได้ โอ้ ตาลโดนล้อม
โอ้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 เหี้ยโอ้
เพื่อนตัดหน้ากระจกแล้วคนหนึ่งเธอไม่อยู่ library หน้า library คนหนึ่งหน้า
โอเคอยู่หน้านั้นหมดเลยอยู่หน้า
library คนหนึ่ง
library หมดเลย
เธอไหมอยู่ขวาเพื่อน
เออมีเธอไหมเออสวยทำไม่ตาย
สวยตายแล้วเธอไหม
เอสก็อยู่งั้น
เดี๋ยวเอสละ เดี๋ยวเข้าหน้าต่างเติ้ลแหละเออหน้าต่างอะไรเติ้ล
ยังมีอีกอันหนึ่ง
เออแถวนี้ได้เออทดลองอย่างนี้ได้อยู่
ออกประตูไปแล้วเหรอ
เข้าประตูเดินจะมีตอนอีกอัน
ต่อยไปแล้วไอ้เพื่อนมาเล่นไอ้ป้อมปืนอยู่ไม่เป็นไรเว้ย
เออ มีกล้องอยู่มีกล้องอยู่ดูได้ ว่าเขาอย่าง
มันเล่นป้อมปืนข้างในอยู่ไม่ต้อง
โอ้โหเลือดเหลือหนึ่งเลยเฮีย
กับกล้องยิงอะตายเลยนั่น
เออโอ้โหเฮีย ลิกซานเชส ซิกมาบอลซิกมาบอลซิกมาบอล ซิกมาบอล ลิกมาบอล
เข้ามาเข้ามาโอ้ไอ้เหี้ยสเลชเข้ามาแล้วสเลชอยู่ในไซต์แล้ว
โอ้ยไอ้เฮียเอ้ยไอ้สัตว์
โอ้โหระยะ
อยู่ในไซด์ยัง
เลือดแบบเหลือหนึ่งอะสเลดอะ
ในไซต์
เพื่อนดูได้อยู่ ชั้นสองคนหนึ่ง ชั้นสองตัวซ้ายบัก
ไปทางหน้าบ้านไปทางหน้าบ้าน
มีกล้องอยู่
เฮ้ยโดนจับ
ยิงเหยียบแบบตาย
เลือดหมดเลยฮะโดนยิงจนเลือดหมด กูไปทุบหน้าบ้านให้ แป๊บนึง ตื่นเต้นไปหน่อย
library เคลียร์
ทุบหมดละ แม่งอยู่ห้องติ่มไหมฮะ
ติมันหมดเลยมั้ง เพราะไซส์อยู่ขอบซ้ายคนหนึ่งตรงไซส์เอ
เรียบร้อย
ช่วยล็อกอยู่ตัน
อยู่นี่ตัวหนึ่ง
ยิงกดยิงกดอ่ะ
โอเค
ตัว
ไม่ยาก
ลากมาแต่ไกล
<laughs> ลากมาแต่บ้านยายพร
โอ้หาห้องเร็วจังวะจะลอง shooting range หน่อย
ก็ลองชูเดเตอร์ในเกมดูดิเหมือนกันเนี่ย
นั่น
ไม่เอามันไม่มัน shooter ในชีวิตจริงไม่มันกว่า
นั่น
เห็นคนตั้งม่านระหว่างเกมบอกข้างในมันเดินมาเหยียบ
เฮียสูตรเด็กอนุบาลเนี่ย <laughs> สมัยก่อนกูก็ทำเนี่ยมันมีอีกอันหนึ่งนะไอ้ตาลที่มึงแบบโยนม่านเข้าไปแล้วมึงก็กดคลานเข้าไปข้างในไซต์ กูรออยู่แล้ว
ลองออกข้างนะไปเคมอยัง
ไม่มี
แต่กูยิงมันกูยิงโนแมดไปแล้วเพื่อน
ให้กูจะไปแปะเคมอฝั่ง
โอ้ยโอ้โหโอ้โหโดนปืนยิงระยะไกลว่ะ
ยิงไม่ได้
ฟอเรสดีกว่า โดนระเบิด
ไม่มี มากระสาย เอาไอ้เหี้ยปิดที่เปลี่ยนปิดเปลี่ยนปิดในที่ เฮ้ย เจอละอยู่นี่อยู่นี่ตู้กดน้ำมันหนึ่ง
ห้องน้ำห้องน้ำหนึ่งห้องน้ำหนึ่งคน
ชั้นเก้า
ห้องน้
เอาตายนี่หว่า โอ้
เวลาปะ
โอเคขอบคุณที่เปิดให้กูทันทีเลย thank you มาก
อยู่ใต้ดินแล้วเวลา
อยู่ห้องน้ำ
ำสองคนเลย อาเวล่ากับ
โอ้ ชั้นใกล้
กูล้มว่ะ
เขาเวลาอยู่ห้องน้ำเออ
ไอ้เหี้ยไอ้คนผิด
ตัดสองแล้ว
ตายเหรอสายสองละเหลือเมลูซี่คนเดียว
เออ
แท็กได้ไหมบี
กูตายแล้วซ้ายมือเต้น
อยู่นี่ห้องเดิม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 
เรียบร้อย
เฮ้ย เรียกว่าห้องอะไรดีวะห้องนี้
<laughs> ห้องอะไรดีวะ พูดคำว่าห้องแล้วก็นึกถึงห้องเดียวอะมาร์ค
ห้องอะไรวะ
ห้องระบาย
กูเห็นอยู่กูสวนสู้มันอยู่นะ
มาแล้วบี
เพราะ เต้นแปะตรงนี้อีกอันหนึ่งได้ไหม
ตรงไหน
เลขสี่ อีกเลขสี่
อันนี้ใช่ไหมบีกูแปะแล้ว
กับฟอสอยู่ในไซต์
เออแปะเลยแปะเลยหน้า โหติดไอ้เหี้ย สองอันเลยเหรอ
อยู่ทางยาวสามี
อยู่ในไซส์อยู่ตรงหน้าอยู่หน้าเพื่อนตู้เซิร์ฟเวอร์
ปิงอยู่ปิงอาซามิอยู่ อาซามิอยู่นี่
ทางยาวสุดท้าย
แผนเอ้าแผนไม่ได้อยู่ที่กูไอ้เหี้ย
ไอ้
อาซามิอยู่นี่
ไอ้เฮียบอมไม่อยู่เดินบอมไปเดินเล่นนู่นไอ้สัตว์
เอาแล้วสิ
เหี้ย
โอ้โหควายเอ้ย
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะเนี่ย
เออเฮีย
เอาไอ้เหี้ย
เออ
โนเฮียแม่งเอาบอมไปแล้วไปเดินไถอะ บันไดอาจจะขึ้นมา
กูมากูไปอ้อมก่อน
มาประตู กูรอตัดแผน
ไปอ้อมไกลนะไปอ้อมไกล
เอาโซเฟียตัวท้าย
เลยตายยัง
ไหนวะตรงนี้วะ
ยังหน้าเจาะหน้าเจาะฟิวตายแล้ว
ตายยัง
โซเฟียครึ่งหนึ่ง
รอตัดอยู่ อยู่นี่ แอบได้แอบได้แอบได้รออยู่
โอเคเฮียไม่ทันเฮียมาอยู่ตรงนี้
เออ
มึงว่ามันจะอยู่ห้องนั้นอีกปะวะ <laughs> ห้องโอกุลนะ
ตอนแรกมันเหมือนมันไม่อยู่เพราะมันหนีมั้งเออมันโดนยิงแล้วมันก็วิ่งหนีเข้าไป ลืมกด B
น่าจะอยู่ห้องเดิมปะ
ตรงนี้ตัวหนึ่ง
เป็นไปได้ไหม
ปิงเลย
โอ้ไม่โดนอ่ะอ้อชิต ไฟไม่ลึกเท่าไหร่ โอ้ โอ้ชั้นหนึ่งมี ตบกับไอโล่อยู่
มีอยู่ห้องน้ำคนหนึ่งนะ
ห้องน้ำตายไปแล้วคนหนึ่ง
ไว้
ใส่นู้นใส่นู้นแผ่นนะแผ่นนะแผ่นนะ
ไซส์ปะ
จะติดใครวะ
อ๋ออีกไซส์ว่ะบี
มาก่อนถอยมาก่อน
มันเผาไม่โดนเผาไม่โดน
กูเล่นไกลนะ
โอเค
เอ๊สวย ตึงเปี้ย
ตึงเปี้ยเลยเฮีย
รู้สึกว่ามันๆเนาะเนี่ย
เออ มึงชนะไงมึงเลยมันไอ้เฮียแล้วมึงตึงขนาดนี้แล้วมึงลองตึงขนาดนี้แล้วแพ้ดิเฮีย
เออ เออ